สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรก คลิปเปิดตัวช่องบ่าวเบียร์เต้ยสะเดิดลำเพลิน Official นะครับ ช่องโชเฟอร์รถแห่หน่วยหนึ่งของเฮานะครับ ได้ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ ช่องบ่าวเบียร์เต้ยสะเดิดลำเพลิน Official นะครับ ครับ วันนี้ก็สิพาชมบรรยากาศอยู่บ้านพักสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ชมบรรยากาศที่โดมของเขานะครับ นี่บรรยากาศก็ค่อนข้างจะ ในโดมก็เงียบครับ อาจารย์นักดนตรีก็กลับบ้าน น่าจะมารวมโตกันมื้ออื่นครับ มื้ออื่นรถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดของเฮามีงานอยู่ที่บ้านสาวแห่ อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ด ครับ FC ก็ไปให้กำลังใจกันได้นะครับ สำหรับรถแห่สาวน้อย รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดหน่วยที่ 1 ครับ ส่วนทางพุ้นเพิ่นก็กำลังเตรียมก่อสร้าง บ่ว่าจะเป็นเตรียมเทคอนกรีตทางเข้าออกครับ จะเทคอนกรีตใหม่เพื่อการเข้าออกจะได้สะดวกสบายนะครับ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นโรงจอดรถใหม่ของซ้อของบอสนะครับ บรรยากาศช่วงบ่ายแก่ๆ ตกแลงก็อากาศก็ยังร้อนอยู่ครับ แล้วช่วงแลงๆ บ่าวเบียร์สิพาย่างไปเบิ่งใกล้ๆ สำหรับทางบ้านพักกะ ช่างน่าจะกำลังปูกระเบื้องครับ น่าจะได้ประมาณ 60-70% แล้ว น่าจะใกล้ได้เข้าพักเข้าอยู่แล้วนะครับ กำลังปูกระเบื้องข้างนอก นะครับ ทาสีเก็บงานนิดหน่อยก็น่าจะเสร็จสิ้นครับ โรงครัวบ่มีผู้อยู่ครับ บรรยากาศโดมสาวน้อย จั่งใดก็ฝากกันเด้อครับ ฝากช่องบ่าวเบียร์เต้ยสะเดิดลำเพลิน Official นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ ครับ รถแห่หน่วย 2 กะยังบ่ทันกลับมานะครับ เพิ่นเอาไปจูนระบบเสียงใหม่ที่ชัยภูมิครับ อาจจะกลับมาวันนี้นะครับ เพราะเมื่อคืนก็มีงานออกทั้งสองคันเลยนะครับ ทั้งหน่วย 1 รถแห่ลำเพลิน หรือหน่วย 2 รถแห่ลำแพนเต้ยสะเดิด รถแห่สาวน้อย ส่วนมื้อนี้วงใหญ่กะทำการแสดงอยู่ทางศรีสะเกษนะครับ บ้านด่าน อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ FC ก็ไปให้กำลังใจ ไปเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋ง เบิ่งบอสโจ เบิ่งทีมงานสาวน้อยของเฮาได้นะครับ รถก็เก็บเรียบร้อย เตรียมออกงานนะครับ มื้ออื่น ทำความสะอาดเรียบร้อย ในคลิปนี้ก็เอาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ คลิปแรกแหกหมาน ภาพเสียงเป็นจั่งใดกะ FC กะคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ปรับปรุงแก้ไขในส่วนไหนกะสิเอามาพัฒนาต่อไปนะครับ สำหรับ กะยังเว้าบ่ทันเก่งปานใด ติดๆ ขัดๆ <laughs> กะจั่งใดกะฝากกดติดตามให้ช่องบ่าวเบียร์เต้ยสะเดิดลำเพลิน Official แหน่เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ